หก ราศีระวังให้ดี การงานผิดพลาดถูกตำหนิบ่อย มีแต่คู่แข่งศัตรูคอยชิงดีชิงเด่นกันตลอด ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ หก ราศีการงานผิดพลาดถูกตำหนิบ่อย มีแต่คู่แข่งศัตรูคอยชิงดีชิงเด่นกันตลอด ไม่มีใครยอมใคร ช่วงนี้คุณน่าเป็นห่วง เพราะหาเรื่องเขาไปทั่ว ลดความโอ้อวดจะทำให้งานของคุณราบรื่นขึ้น ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร ท้อถอยอย่างแรง การงานผิดพลาด ถูกตำหนิบ่อย โดยเฉพาะเรื่องงานเอกสารและการเจรจา เห็นทีต้องปรับปรุงตัวเอง ช่วงปลายมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปาก มีผลงานเข้าตาผู้ใหญ่ การเงินช่วงต้นถึงกลาง แลดูย่ำแย่ แต่สุดท้ายก็มีโชคอำนวย ทำให้คุณฟื้นตัว มีช่องทางหาเงินเพิ่มขึ้น ช่วงปลายเหมาะในการลงทุน ความรักไม่ได้ดั่งใจ มีเรื่องหึงหวงอยู่ตลอด ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์ใช้พลังอำนาจเก่ง ต้องลดหน่อย จะมีบารมี การงานไม่น่าพิลม มีแต่คู่แข่งศัตรูคอยชิงดีชิงเด่นกันตลอด ไม่มีใครยอมใคร ช่วงนี้คุณน่าเป็นห่วง เพราะหาเรื่องเขาไปทั่ว ลดความโอ้อวดจะทำให้งานของคุณราบรื่นขึ้น การเงินพอมีเงินเก็บออมก็อยู่ไม่นิ่ง ต้องหาเรื่องควักจ่าย ลงทุน หาสิ่งแปลกใหม่เข้าตัวเสมอ ซึ่งเป็นผลให้คุณหลุดลอยหายไป จะเกิดภาวะดิ้นรนอีกครั้ง ความรักมีเข้ามาแบบฉาบฉวยไม่จริงจัง หากรักสนุกไม่คิดผูกพัน คุณจะมีความสุขมากมาย ราศีกัน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกันต้องรอจังหวะการงานวุ่นวาย มีปัญหาจุกจิกไม่เว้นแต่ละวัน โดยรวมมาจากตัวคนมากกว่าเนื้องาน ช่วงนี้คุณควรหลีกหนีการปะทะชน เพราะสุดท้ายก็ทำให้บาดเจ็บทั้งคู่ ช่วงปลายปัญหาเริ่มคลี่คลาย ต้องปล่อยให้เวลาเป็นตัวบ่งบอก การเงินอึดอัดใช้จ่ายไม่คล่องตัว เป็นระยะฝืดเคือง อย่าทำอะไรเกินตัว เพราะช่วงนี้คุณหาคนมาช่วยยาก ต้องพึ่งพาตัวเองถึงจะเอาตัวรอดได้ ความรักมีเรื่องหึงหวงไม่สบายใจ อย่าพยายามหาเรื่องหรือจับผิดกัน ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน ชาวราศีตุลไหวพริบดี เฉลียวฉลาด การงานเอาตัวรอดได้ เพราะมีคนคอยช่วยเหลือ แต่หวังพึ่งคนอื่นอย่างเดียว สุดท้ายจะเกิดปัญหา ช่วงปลายมีเรื่องขัดแย้ง ผิดใจกับเพื่อนร่วมงาน การเงินได้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือจุนเจือ ทำให้คุณมีสภาพคล่อง ห้ามตบปากรับคำใคร เพราะจะทำให้ผิดใจกันภายหลัง ความรักช้าๆได้พาเล่มงาม ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก ระวังคนแทงข้างหลัง อย่าไว้ใจใคร การงานเริ่มสั่นคลอน ช่วงนี้คุณขาดความน่าเชื่อถือ ผู้ใหญ่เริ่มลดความไว้วางใจลง อาจเป็นเพราะผิดพลาดบ่อย และมีผู้ไม่หวังดี คุณต้องหาทางลัดเพื่อเอาตัวรอด ช่วงปลายหากเข้าหาผู้ใหญ่จะได้รับคำแนะนำที่ดี การเงินเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา เงินไม่นิ่ง รายได้น้อยกว่ารายจ่าย หมดไปกับการรักษา ค่ายา เรื่องสุขภาพ ความรัก คุณที่มีแฟนแล้ว น่าเป็นห่วง คนโสดช่วงปลาย ไปถูกอกถูกใจคนมีเจ้าของทำให้เกิดเรื่องวุ่นๆ ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม ชาวราศีธนูมีดวงการเปลี่ยนแปลง การงานต้องกระตือรือร้น ขนขวาย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น กระทบกระเทือนคุณพอสมควร คนที่เคยหยิบยื่นความช่วยเหลือกลับหนีหาย ต้องช่วยเหลือตัวเอง ครอบครัวญาติพี่น้องยังเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ การเงินขึ้นขึ้นลงลง ช่วงกลางดีมาก แต่พอประมาทนิดหน่อย ก็อาจทำให้เกิดความเสียหายได้ ช่วงปลายมีรายจ่ายมากมาย ไม่ควรประมาท ความรักเพราะความลังเล เลือกมากจึงทำให้คุณไม่ได้สละโสดเสียที หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ